สวัสดีค่ะ ดิฉันสิริประภาเย็นยอดวิชัยนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนครค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่สำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าหลวงปู่มั่นนั้นได้มามรณภาพที่วัดนี้ค่ะ จากบ้านผือมาก็มาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดินทางมาถึงวัดนี้เนื่องจากว่ามีเรื่องราวที่หลวงปู่มั่นไม่ต้องการให้ชาวบ้านหนองผือนั้นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในวันที่ท่านมรณภาพนั่นเอง จึงต้องมาที่นี่เนื่องจากว่าใกล้ตลาด และที่สำคัญนะคะ ที่นี่เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวในชุมชนค่ะ ซึ่งวันนี้ดิฉันก็อยู่กับคุณสุรพล เศวตเศรณีค่ะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านข้อมูลเกี่ยวกับเศรษฐกิจชุมชนในท้องที่ในพื้นที่จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็จะเห็นว่าในส่วนของเบียร์ช้างหรือว่าไทยเบฟนะคะ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเนี่ยได้เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนพื้นที่แห่งนี้
ครับ ก็จริงๆครับ
ในเรื่องอะไรบ้างคะ
ในเรื่องถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็ทำงาน ร่วมกับรัฐบาลนะฮะรวมทั้งทำงานผ่านทางบริษัทและก็มูลนิธิ
ค่ะ ค่ะ
สิริวัฒนภักดีด้วยนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสังคม
คือมีหลายสาขา
มีหลายเรื่องที่เราทำงานเกี่ยวกับสังคมนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยเราก็จะมีกลไกของเราที่เรียกว่าประชารัฐรักสามัคคี อันนั้นอันหนึ่ง
ค่ะ
นอกนั้นเราก็จะมีในเรื่องของการที่จะทำงานเกี่ยวกับชุมชนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องหนึ่งในเรื่องของการที่กระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนก็คือเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยทรัพยากรการท่องเที่ยวเนี่ยหลายส่วน ชาวบ้านเป็นเจ้าของนะครับ
ค่ะ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านยังไม่ได้มีโอกาสเข้ามาบริหารจัดการ แล้วก็ได้รับประโยชน์จากทรัพยากรที่เขาเป็นเจ้าของเนี่ยอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ
ค่ะ
เพราะงั้นเราก็เข้ามาทำงานในเรื่องของการที่จะทำให้มีการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคำว่าโดยนี่สำคัญ
ค่ะ
ก็คือไม่ใช่ท่องเที่ยวชุมชน แต่ว่าเป็นท่องเที่ยวโดยชุมชน คือเขามีหน้าที่จัด บริหารจัดการมีส่วนในเรื่องของการที่จะต้องมานำเสนอบริการสินค้านะครับ
ค่ะ
หรือว่าในเรื่องของทรัพยากรทางการท่องเที่ยวอื่นๆ
ค่ะ
รวมทั้งเรื่องที่เป็นวิถีชีวิตของเขา อันที่เป็นจุดเด่นนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีว่ากระแสของการท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปจากกระแสหลักนะครับ
ค่ะ
เข้ามาเป็นการท่องเที่ยวเจาะลึก ในลักษณะที่ทำความรู้จักแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะฮะ แล้วก็เข้าไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของชุมชนมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็จะมีทำหน้าที่สองอย่างนะครับ ก็คือว่าพยายามที่จะ
ค่ะ
ไปเตรียมความพร้อมให้กับชุมชนนะก็ให้ความรู้โดยผ่านหน่วยงานต่างๆของภาคราชการที่ อย่างเช่นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยองค์การพัฒนาท่องเที่ยวพื้นที่พิเศษ
ค่ะ
คืออปทที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวโดยชุมชนอย่างดีมีพัฒนาชุมชนอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเราเองแล้วก็ผู้ประกอบการในภาคเอกชน
ค่ะ ค่ะ
ไปเตรียมความพร้อมให้กับทางชุมชน เพื่อจะได้มีความเข้าใจว่าเขาจะมีบทบาทหน้าที่อย่างไรบ้าง
ค่ะ
นะการทำเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องของการที่จะเสริมให้เขามีรายได้เพิ่ม จากการทำไร่ทำนาหรือเกษตรกรรมหลักๆของเขาหรือเรื่องของหัตถกรรมการทอผ้าอะไรต่างๆเหล่านี้เพิ่มเติมได้อย่างไรเพราะการท่องเที่ยวเนี่ยเท่ากับการดึงกระแส
ค่ะ
ของผู้บริโภคเนี่ย
ค่ะ
เข้ามามาบริโภคณที่ผลิต นะครับหมายความว่าเขาก็จะตัดต้นทุนนะครับไม่มีคนกลางสองก็คือตัดต้นทุนเรื่องของการขนส่ง นะฮะแล้วก็จะทำให้มีเรื่องของการใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้วก็เรื่องของความภาคภูมิใจนะครับแล้วอาจจะมีเรื่องของการกระจายไปถึงส่วนของเป็นเยาวชนนะครับซึ่งจะต้องเป็นคนที่มาสืบสานในเรื่องของเด็กๆเนี่ยสามารถที่มาช่วยได้เยอะเลยนะครับเรื่องของการแสดงเรื่องของการที่จะเข้ามาเป็นคน
ค่ะ ค่ะ
ให้บริการต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยความน่ารักความสดใสของเขาเนี่ยนะครับนั่นก็จะเป็นเรื่องต่างๆเหล่านี้ทีนี้พอมาถึงเรื่องของในปีสำคัญอันนี้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบปีชาตกาลหลวงปู่มั่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นปีสำคัญทางบุคคลทางศาสนา
ค่ะ
นะครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยแต่ว่าเป็นเรื่องของระดับโลกยูเนสโกสาขาสันติภาพ เราก็มองถึงความเชื่อมโยงเพราะว่าปฏิปทาของหลวงปู่นี่ก็คือเรื่องของการทำธุดงควัตร
ค่ะ
ซึ่งท่านเดินทางไปในประเทศไทยเนี่ย หลายจังหวัดมากนะครับทั้งภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือ
ค่ะ
รวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านด้วยทีนี้เราก็จะมาจับประติดประต่อกันในลักษณะที่ว่าการที่ท่าน ธุดงควัตรอย่างเงี้ยนะฮะ นอกจาก วัดที่เป็นวัดป่า
ค่ะ
นะครับสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยจะมีชุมชนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับซึ่งน่าจะเป็นโอกาสดีที่เราจะนำเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงศรัทธาการท่องเที่ยวเชิงธรรมะ นะครับเข้ามา
กระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน
กระตุ้นให้เกิดการเดินทางของผู้ที่มีศรัทธาเกี่ยวกับศาสนาหรือว่าหลวงปู่มั่นอยู่แล้วนะครับให้เดินทางแต่มีการที่เราจะต้องเชื่อมโยงประโยชน์ให้เกิดกับชุมชนที่อยู่ใกล้เคียง
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าล้อไปด้วยกัน
ใช่ครับ
ระหว่างชุมชนกับเรื่องราวของหลวงปู่มั่นแต่ละสถานที่
ครับชุมชนจะต้องได้รับประโยชน์ใช่ครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยกระแสการท่องเที่ยวของกลุ่มศรัทธาที่ไปพื้นที่ที่หลวงปู่มั่นไปปฏิบัติธรรมในวัดในสถานที่สักการะสำคัญสำคัญเนี่ยมีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ขาดไปคือความเชื่อมต่อให้เกิดประโยชน์กับ ชุมชนกับชาวบ้านซึ่งจริงๆแล้วชุมชนกับชาวบ้านนะนะฮะตั้งแต่ดั้งเดิมจนถึงปัจจุบันก็คือกลุ่มคนที่เป็นคนที่จรรโลงพระพุทธศาสนา
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นคนที่ดูแลเรื่องของวัดเรื่องของอะไรต่างๆนี้อยู่ด้วยซึ่งก็เป็นสิ่งที่เขาพึงจะได้รับประโยชน์ด้วยจากโครงการการร่วมเฉลิมฉลองอันนี้ไทยเบฟเวอเรจจำกัดเราก็เลย
ค่ะ
จัดลักษณะของการใช้เป็นโครงการนะครับ
ค่ะ
เป็นโครงการ ท่องเที่ยวดูชุมชนตามรอยหลวงปู่มั่น
ค่ะ
นะครับแต่เราก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะก็คือให้ชาวบ้านมามีส่วนร่วมด้วยคือคนที่มาเที่ยวมาเที่ยววัดเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะเป็นคนที่มีอายุนะฮะจะเป็นคนกลางคนก็มีคนที่อยู่ในวัยทำงานก็มีหนุ่มสาวก็เยอะนะฮะแล้วคนพวกนี้ก็สนใจที่จะเดินทาง
หนุ่มสาว ค่ะ
ด้วยตัวเองซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเหมาะสมกับการที่เดินทางด้วยตัวเองอาจจะไม่ต้องมากับบริษัททัวร์ก็ได้แต่พอมากราบไหว้นะฮะทราบถึงประวัติของท่านนะฮะธุดงควัตรของท่านและสถานที่ต่างๆเนี่ยคนก็อยากจะไปสัมผัสที่นั้นๆ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ที่อยู่ในชุมชน
คือไปรับกลิ่นอาย
ใช่ครับครับแล้วก็
ปฏิปทาของหลวงปู่มั่นไปศึกษาธรรมะของหลวงปู่มั่น
ครับ ครับแล้วก็สิ่งครับ ใช่แล้วสิ่งที่จะมองเห็นก็คือว่าสิ่งที่จริงๆแล้วหลวงปู่มั่นได้ทิ้งไว้ในเชิงของคำสอนเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแล้วก็ทำให้ชุมชนนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
หมู่บ้านหรือพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
มีความเป็นอยู่ที่ ที่ดียึดมั่นอยู่กับ
ค่ะ
ศรัทธาแล้วก็ทำให้เขามีชีวิตที่มีความสุขอย่างไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็จะมีหลายที่ที่สะท้อนเห็นชัดเจนจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเราถือว่าตรงนั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและผู้ที่มาเยือนหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับที่มากราบไหว้
ค่ะ
หลวงปู่มั่นตามในในวาระโอกาสก็ดีหรือว่าในช่วงนอกวาระโอกาสก็ดีเนี่ยก็น่าที่จะได้มีโอกาสได้ไปสัมผัสนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะตรงนี้ก็มี
ชุมชนเหล่านั้นแล้วก็สร้างประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจไปด้วย
ค่ะ มีประเด็นสอบถามที่ถามแทนผู้ชมทางบ้านหลายคน ซึ่งอาจจะสงสัยนะคะ ซึ่งข้อดีเนี่ยแน่นอนภาคเอกชนเนี่ยมาเกื้อกูลสนับสนุนงานพระพุทธศาสนา แต่บางท่านที่อาจจะไม่เข้าใจ เช่น แล้วทางไทยเบฟได้อะไรไหม หรือว่าได้อะไรจากการที่เข้ามาสนับสนุนในเชิงการค้าไหม
อ่าอันนั้นคือแยกกันโดยชัดเจนเลยนะครับก็คือเรามาใน
ค่ะ ค่ะ
รูปแบบของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดก็คือเป็นรูปของบริษัทแล้วก็ไม่ได้นำผลิตภัณฑ์เข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ คือเราไม่ ไม่ ไม่ได้พูดถึงเบียร์ช้างเลยใช่ไหม
ไม่มีคือจริงๆแล้วบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดเนี่ยเราผลิตเครื่องดื่ม
ค่ะ ค่ะ
ทุกประเภทแล้วก็อาหารหลากหลายนะครับไม่ใช่เฉพาะเบียร์ที่คนรู้จัก
ค่ะ ค่ะ
แต่อีกอันหนึ่งก็คือว่าเราเดินไปพร้อมๆกับมูลนิธิ สิริวัฒนภักดีนะครับซึ่งจะเป็นมูลนิธิที่สนับสนุนเรื่องของสุขภาพเรื่องของเกี่ยวกับ
ค่ะ
เรื่องของการเรื่องของสุขภาพเรื่องของการศึกษาและก็เรื่องของศาสนา
ค่ะ
อยู่แล้วนะครับว่าประโยชน์เนี่ยคือจริงๆเราทำเพื่อที่จะได้ทำงานร่วมกันกับหลายภาคส่วนเพื่อประโยชน์ให้เกิดกับชุมชนและก็สังคมมากกว่า
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าเป็น ซี เอส อาร์ ไหมคะ
ก็เป็นทำนองนั้นนะครับก็จะเรียกว่าเป็น
ค่ะ
ซี เอส อาร์ แต่ว่าในรูปแบบจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ มุ่งหวังอะไรสิ่งต่างๆที่กลับเข้าไปในบริษัทเลยนะครับก็อยากจะให้เกิดขึ้นกับทาง
ค่ะ
ชุมชนและก็สังคมเป็นหลัก
คือเป็นการคืนกำไรให้กับสังคม
ครับก็เป็นทางการทำหน้าที่ของบริษัทที่มีความสำนึกในลักษณะของการที่ต้องดูแลสังคม
ในรูปแบบ ค่ะ
ที่บริษัทตั้งอยู่ในประเทศนั้นนะครับถ้าสังคมเข้มแข็งแน่นอนครับทุกภาคส่วนเข้มแข็ง
ค่ะ
บริษัทก็
อยู่ได้
ก็อยู่ได้ครับ
ก็เรียกว่าเป็นภารกิจหลักของไทยเบฟไปแล้ว
ครับอันหนึ่งใช่ครับใช่ครับ
ในงานของพระพุทธศาสนา
ครับ
ที่เชื่อมโยงกับภาครัฐกับชุมชนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
จะเห็นว่าในช่วง
เราจะทำงานร่วมกันกับหลายภาคส่วนจะไม่
สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมานี่ไทยเบฟลงหนักมากใน ภารกิจนี้
ครับเพราะเนื่องจากว่าเรามองเห็นประโยชน์นะครับแล้วก็หลายๆที่เนี่ยยังคิดว่าเมื่อทำหนึ่งที่
ค่ะ ค่ะ
อีกหลายๆที่เนี่ยก็มีความประสงค์นะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้เรามีกำลังใจที่จะขยายพื้นที่ในการทำงานออกไปนะครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าได้คำตอบหมดทุกประเด็นคำถาม ตอบโจทย์ผู้ชมได้หมด หลายคนที่เคยสงสัย ก็สามารถที่จะเคลียร์ความสงสัยได้
ครับ
คลายความกังวลได้ว่า เอ๊ะ ภาคเอกชนได้อะไรไหม ได้ผลประโยชน์เข้าไปบริษัทไหม จากการเข้ามาสนับสนุนตรงนี้ ก็เรียกว่าสบายใจกันได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณคุณสุรพล เศวตเศรนีนะคะ
ครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ